รับชอบมากพระเอกดังตอบแล้ว หึงหรือห่วงแอฟทักษอร หลังเป็นข่าว รับชอบมากขออยู่ห่างๆ รับชอบมากพระเอกดังตอบแล้ว หึงหรือห่วงแอฟทักษอรหลังเป็นข่าว นักแสดงหนุ่ม ตี๋ธนพล จารุจิตรานนท์เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ชื่นชอบแอฟทักษอร และยังถูกแฟนคลับเชียร์อีกด้วย แต่พักหลังมานี้ดูเหมือนว่าแอฟทักษอรจะฮอตจัด ถูกแฟนคลับจับให้คู่ให้จิ้นกับทิมพิธาและนนกูลชานนท์กัน แบบสนั่นหวั่นไหว ซึ่งเรื่องนี้ตี๋ธนพลบอกว่าข่าวพี่แอฟมีติดตามบ้างครับ ห่วงใยหรือห่วง ซึ่งก็ติดตามด้วยความรักและชื่นชอบพี่แอฟเหมือนเดิมครับ แต่ก็ไม่ได้ถามเรื่องข่าวครับ เราก็เป็นกำลังใจเล็กๆที่คอย support พี่แอฟอยู่ตรงนี้แล้ว ผมเห็นข่าวมีข่าวกับหลายๆคนรู้สึก ได้เห็นพี่แอฟมีความสุขก็มีความสุขไปด้วย ก็มีแซวกันบ้าง แต่ถ้าจะแซวว่าเป็นในวาระโอกาสพิเศษมากกว่า ไม่ได้ไปแซวหยอดไปบ่อย จริงๆก็อยากแซวแต่เราก็เกรงใจพี่เขาครับ ถามว่าเชียร์ใครก็เชียร์ทุกคนเลยครับ แฟนคลับก็เชียร์ผมก็มีให้กำลังใจ แต่ผม happy กับการที่ทุกคนมีความสุข เพราะว่าอย่างเราเองก็มีติ่งอยู่แล้ว เราชอบให้เขาจิ้นกับใคร มันก็เป็นความสุขมากๆ ไม่ต้องรีบทำคะแนนไหม เพราะทิมนนกูลก็มีข่าวกระแสทุกวัน ตีเขาอยู่ support พี่แอฟอยู่ไกลๆอยู่ตรงนี้ดีกว่า เชื่อว่าคนที่ support อยู่เบื้องหลังมันสำคัญกว่ามากๆ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร หรือมีความสุขกับตรงไหน เราชื่นชอบและปลื้มเขามาก การที่ support ตรงนี้ ผมว่าเป็นอะไรที่งดงามและสวยงามที่สุด กระแสดราม่าโจมตีพี่แอฟ ผมเชื่อว่าพี่แอฟน่าจะรับมือได้ครับ เพราะว่าพี่แอฟก็ผ่านอะไรมาเยอะ พี่แอฟน่าจะผ่านได้ทุกๆช่วงได้อยู่แล้ว ส่วนเราก็ยังคอย support แบบนี้อยู่ห่างๆ แต่ถ้ามีจังหวะให้หยอดให้แซวในทุกๆโอกาส ผมก็ไม่เคยพลาดครับ ที่พี่แอฟช่วงนี้ไม่มีโอกาสได้นัดเจอกันเลยครับ ติดถ่ายละครและยังไม่มีโอกาส แต่ถ้าผู้ใหญ่คนไหนสนใจก็สามารถจ้างงานคู่ได้นะครับ หัวเราะ แต่เราก็แอบแซวไปเหมือนกัน เพราะเพิ่งไปอัดรายการศึก สิบสอง ราศีมา บอกไปว่าปีนี้ไม่เป็นไร ปีนี้เราก็เก็บตัวเงียบๆ เดี๋ยวมาเจอกันรับรองว่าจะคอยสร้างโมเมนต์ให้ฐานแฟนตีแอฟ ไม่ทำให้สั่นคลอนแน่นอน เดี๋ยวเราจะต้องมีของเรา รอจังหวะทำคะแนนครับ เวลาไม่สำคัญครับ มันอยู่ที่จิตใจมากกว่า คนที่เราชอบเราปลื้มยังไงก็ support อยู่แล้วครับ